First blood. Double kill. Ace.
เออ มึงไม่ต้องทำแอคหรอกไอ้เหี้ย มึงโปรมึงหลายรอบแล้วเนี่ย ทุก คืออย่างนี้นะ ทุกคนที่เข้ามาดูนะ ผมขอพูดไว้ตรงนี้เลยว่าผมเจอตานี้ตาที่ห้าติด ซึ่งโหมด สี่ วี สี่ ในวันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ เท่าไหร่วะ เดี๋ยวขอดูวันที่ก่อนนะครับ ในวันที่สอง เอ้ย ใช่ป่าวะ ในวันที่สองอ่ะ พฤศจิอ่ะ ว่าแล้วทำไมมันหาห้องนานๆ ไอ้เหี้ย คือแบบทุกคนห้าตาติดอะโปห้าตาติดตาแรก ตาแรกอยู่ฝ่ายตรงข้าม ตาที่สอง มันอยู่ตี้ผม ผมออกวงตายเลย ผมมีคลิปด้วย ที่ผมเซตโปรแกรมไว้อย่างงี้ก็เพราะไม่ใช่เพราะอะไรเนี่ยมันเยอะเกิน ผมเซตไว้รอเลย น่านเห็นไหม โดนแล้วหนึ่งอ่ะ น่านโดนแล้วสองอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวชุบ ชุบ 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 เห็นผมไหมวะ มันรู้ตำแหน่งด้วยนะ ตาแรกอะมันรู้ตำแหน่งด้วย เฮ้ย โอ้โห มันเอา อ๋อ นั่นน่ะ ชัดเจนเลย มันเอาสไนมาเล่นแล้ว โอ้ สวย โอ้ เฮ้ย มันใช่ตัวเดียวไหมเนี่ยทุกคน ผมว่าไม่น่าใช่ตัวเดียวนะ เฮ้ย มันตัวเดียวไหมเนี่ยทุกคน สวย เยสตีกูชนะโปร เฮ้ย ทุกคนมัน เผลอๆมีสองอะ ตานี้มีสองตัว แม่ง เอาสักกูวันเลย ผมได้คลิปนี้เป็นคลิปที่น่าจะคลิปที่สามของวันแล้วมั้งนี่ โอ้โห โปรเยอะจัดทุกคน คือแบบเยอะมาก แม่ง อ่ะ เออ ดีดีดี ทุกคนต้องตั้งไอวอลไม่งั้นตาย ไม่รู้ผมวิ่งออกไปอย่างนี้จะตายไหมนะ ถ้ามันโผล่อะ อะ โอ้ กูบอกแล้ว แม่งเกือบตาย โอ้ นั่นน่ะ เหลืออะไรอะทุกคน ดูดิ เหลืออะไรอะ
Triple kill.
เหลืออะไรอะ เอาไปเลย เอา กดไม่ทัน โอ้ เร็วเกิน โอ้แม่ฟาร์มาสเอ็กดีกว่า ผมเจอตานี้ตาที่ห้า ท้อใจเลยทุกคน ตาที่ห้า พี่กันพี่โดดยิงหัวมันหน่อยนะ เด็ด นี่ ตานี้ตาที่ห้าแล้วทุกคน ผมไม่ไหวแล้วจริงๆว่ะ ว่าอยู่โหมดสี่สี่ทำไมมันหาห้องนานขนาดนั้นน่ะ อุ้ยนี่ไง เหลืออะไรอะ ฟาร์มาสเอ็กยังเอาไม่สู้อ่ะ
First blood.
โอ้นี่นี่นี่ลบคู่ เอาอะไรไปก่อน หลัง พี่การหลัง ค่อยๆเล่นนี่ โปรสองตัวทุกคนตาเนี่ย
Double kill.
หลังจากที่ผมไม่เจอมันมาประมาณปีกว่าๆนะโปรอะ คราวนี้ได้เจอสมใจอยากเลยห้าตาติดแล้วตานี้ตาที่ห้าแล้วนะ กะว่าจะมาทำภารกิจชิวๆ เจอโปรอ่ะทุกคน โอ้ยเดี๋ยวจะเอาคลิปลงช็อตไหนเว่อร์ๆมันมีช็อตที่แบบสับสไนเวอร์ๆเดี๋ยวผมเอาลง TikTok ด้วย แล้วถ้าอยากดูเดี๋ยวผมทิ้งช่อง TikTok ไว้ แม่ง เด็กตัวเดียว
Triple kill.
ซ้ำ พี่ซ้ำซ้ำมันดิ เออ แอค แอคก็ได้ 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 คือเราต้องห้ามให้มันเห็นเรา เราต้องเห็นมันก่อน ถ้าจะใช้ฟาร์มาสเอามันอะแต่เผื่อว่ามันเปิด ถ้ามันเปิดมองด้วยก็นั่นแหละก็ซวยไป ถ้ามันมองเห็นเราด้วยก็ซวยไปเท่านั้นเลยทุกคน อู้น่ะเห็นไหมทุกคน มันขึ้นไปไงอะดาว ขึ้นไปไงอะมันขึ้นไม่ได้นะทุกคน เอาจริงๆ ถ้าไม่บินขึ้นอะ อย่าให้มันเห็นผม โอ้ยนี่ไงโปรอยู่นี่
First blood.
ดาว
Triple kill.
ซ้ำด้วย รู้ว่าตีตัวเองโปรแทนที่จะออกตายนะไม่ เพราะว่าผมรู้ว่าตีตัวเองโปรอะออกผมออกตายตายตลอดแบบ ให้ทีมตรงข้ามเขานั้นอะ ออกตายให้แบบทีมตรงข้ามเขาแบบลุมโปรให้ตายได้อะ นี่ผมซ้ำหมดอะ รู้ว่าตีตัวเองโปรแล้วยังจะเล่นอีก ถ้าเจอโปรนะครับทุกคน ถ้าไม่กดออกก็โอ้ อ่าโปรเดอะแฟตมันเอาผมแล้วเนี่ยเนี่ยนะโอ้โหโอ้โหอ่าอ่ามันเอาแล้วมันเอาแล้ว เวอร์ สวย เอาเอา โอ้เป็นไงล่ะเต็มสูบไหมล่ะ ไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไป ครับปุ๊บ
Double kill.
ไปชุบเพื่อนก่อนไปชุบเพื่อนก่อน มึงโปเหรอมึงโปเหรอฮะ เป็นไงบ้างครับฮะ อ่าผม เอ็ม วี พี สวย เป็นไงบ้างทุกคนกับการที่เราเจอโปร อ่าเนี่ย เดี๋ยวกด รายงาน report ก่อนไม่รู้ว่าใครบ้างนะไอ้นี่เนี่ยไอ้เนี่ยคนแรกเลยโกง กูคือเทพเจ้าเนี่ยจำได้มีมึงสองตัวนี่แหละ สวัสดีครับ